10 กว่าปี นี่ครับ ก็ ควานชาติไม่รู้ไปไหนนะครับนี่ ไม่เห็น ดูครับ FC ปฏิกิริยาของช้าง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย ยกขาหลัง ยกไปธรรมดาครับยก
เดี๋ยวระวัง
ยกแล้วเสยด้วย
กระเด็นนะครับ ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พระแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอัปเดต อาการ ตกมันของพลายอาร์มนะครับ วัย 20 กว่าปี นี่ครับ ก็ ควานชาติไม่รู้ไปไหนนะครับนี่ ไม่เห็น ดูครับ FC ปฏิกิริยาของช้างตกมันนะครับ มือนี่จะสาว ออกอยู่นะครับ ออกขมับอยู่นะครับนี่ ดูนะครับ คือปฏิกิริยาอย่างนี้นี่ห้ามเลยนะครับ ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ ก็พลายอาร์ม อายุน่าจะประมาณ 20 ปีนะครับ ก็ตกมันได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ หูกลางเลยนะครับหูกลางเลยนะครับ ก็ขมับก็ออกอยู่นะครับ FC ขมับก็ออกอยู่นะครับ ก็อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามือไม่ค่อยนิ่งครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็น่าจะตกยาวๆแล้วครับดูแล้ว ดูครับ สายตา โอ้ สายตาอย่างนี้นี่ห้ามเลยนะครับ ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะครับ อาจจะดูนิ่งๆ แต่มาจริงๆแล้วนี้ห้ามเลยนะครับ ก็วันนี้เราแวะมาเยี่ยมแม่ใหญ่ ก็เลยแวะมาถ่าย อัปเดตอาการของพลายอาร์มให้ FC ได้ดูนะครับ ก็เราจะไป ถ่าย แม่ใหญ่ต่อเลยนะครับ ก็ หายไวๆนะครับพี่อาร์ม หายไวๆนะครับพ่องางอน
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็ มาหาแม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ควานหมายก็มาอัปเดตอาการพลายอาร์มนะคะพลายอาร์มตกมันนะคะ แม่ใหญ่แล้วก็ เอ้า แม่ใหญ่หลุดกับพี่ควาน เอาเหรอ นึกว่าแม่ใหญ่หลุด โอ้ย แม่ใหญ่แม่ใหญ่หิวหญ้านะคะแม่ใหญ่หิวหญ้า อ๋อพ่อควานเขามัดโซ่ยาวๆนะคะ
อ้วน
แม่ใหญ่ข้างหลัง
แม่นครับ
ควานหมายเอาหญ้ามาฝาก
ครับ ครับผม
ก็แม่ใหญ่เป็นช้างของ ครอบครัวกวยอาเจียงนะคะ แล้วก็พามาอยู่ด้านล่างนะคะ ให้คุณน้าควานเลี้ยงดูแลนะคะ เพราะว่าคุณน้าควานมาจากพัทยานะคะมาเลี้ยงแม่แป้งร่ำนะคะ แม่แป้งร่ำเป็นช้างตกงานซึ่งไม่มีรายได้อะไรเลยนะคะก็ พี่ควานหมายก็เลย ให้คุณน้าควานช่วยดูแลนะคะ ช่วยดูแลแม่ใหญ่ของเรา นะคะแม่ใหญ่ก็เป็นช้างที่ค่อนข้าง อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะ มาอยู่บ้านก็ติด บ้านน้องอุ้มบุญนะคะติดบ้านน้องอุ้มบุญตัวใหญ่มาก กินเก่งนะคะเป็นช้างที่ค่อนข้างกินเก่ง
ก้อนไหน
ไม่เจอกันหลายวันคิดถึงนะคะ ก็เป็นช้างของ คุณพ่อคุณแม่ของพี่ควานเองนะคะ ก็ให้ควานหมายเป็นคนดูแล นะคะ แล้วก็ส่วน อีก เชือกนี้ก็คือ แม่แป้งร่ำนะคะ แม่แป้งร่ำก็จะเป็น ช้างตกงานนะคะของคุณน้าของควานหมายเอง ตกมาก็จะปีกว่าแล้วนะคะจะเข้าปีที่2แล้ว ส่วนด้านโน้นก็จะเป็น แม่การดานะคะแม่การดา แม่การดาก็จะเป็นแม่ของ เจ้าแสนคำกับเจ้าคำแพงนะคะ
นี่ครับ
แม่การดานะคะ อายุเท่าไหร่พี่ควานแม่การดา
ประมาณ20ครับ
ประมาณ20นะคะ
ประมาณนะครับ
20นี้ได้ลูกมาก็2เชือกนะคะ บริเวณที่เราอยู่ก็คือแถวสระการบินไทยนะคะ ตอนนี้ อีกหนึ่งเชือก เชือกนี้ก็คือ แม่ลำไย
ยายก็ประมาณ18-19 ปีครับ
แม่ลำไย ประมาณ 18-19 ปี เป็นช้าง ในบ้านเรานะคะ แต่ว่าไปอยู่เหนือนานนะคะ
ใช่ครับ
เป็นสาวเหนือหลายปีเลยนะคะ
ไปตั้งแต่เล็กๆเป็นสาวกลับมาครับ
จนเป็นสาว เป็นลูกของพ่อพลายหนุ่มเสก
เพราะ พลายหนุ่มเสกครับ
ค่ะ ก็เป็นช้างของ คุณพ่อคุณแม่ของควานหมาเองนะคะครอบครัว
เป็นช้างมรดก
เป็นช้างมรดกนะคะ ลูกสาวของพ่อหนุ่มเสกนะคะ นี่สวยไหมคะ
ก็อาจจะเป็นน้องๆของพี่แซมซันครับ
ถื
อาจจะน้องนิดนึง
อเป็นน้องสาวพี่แซมสัน
ใช่ครับน้องนิดนึง
แต่คนละพ่อ
คนละพ่อที่ไหนคนละแม่
เอ้ย คนละแม่ต้องขออภัยนะคะ นะคะนี่
ดูคุณแม่แปลงลำทำไม เป็นอย่างนั้นเหรอ ฮะ
ก็จะแฉะนะคะ ยังไม่มีโรงช้างนะคะ ยังไม่มีบ้านนะคะ
ดูครับดูเนื้อ
เพราะว่าฝนตก
ดูเนื้อตัวของแกนะครับ
สีผิว อ้วนท้วนสมบูรณ์
ไม่น่าจะใช่
ก็นี่นะคะ เป็นช้าง ของคุณน้าควานหมาเองนะคะ ชื่อแม่แป้งล่ำนะคะ ก็คุณแม่ก็ตกงาน มาปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีที่อยู่ด้วยนะคะ ท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ ก็ ช่วยมาอุดหนุนนะคะ เป็นผลไม้ออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปสอบถาม คุณน้าของควานหมาเองนะคะ ว่า รายละเอียดยังไงนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็คือแม่ควานนะคะ พ่อควานไปไหนคะ
พ่อควานไปปลูกหญ้าค่ะ
พ่อควานไปปลูกหญ้านะคะ ตอนนี้ก็ มีรายได้ทางเดียวนะคะ ก็คือ
ขายผลไม้ออนไลน์
ขายผลไม้ออนไลน์ ขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ ท่านใดที่พ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดนะคะ ที่อยากจะช่วยเหลือนะคะ หรือมาสนับสนุนก็ฝากทุกท่านนะคะ เข้าไปอุดหนุน น้อง
ผ่านช่องทาง
ผ่านช่องทางไหนคะ บอกได้เลยค่ะ
นะคะ
ช่องอะไรคะ
ช่องพังแป้งร่ำโชคดีค่ะ
ช่องพังแป้งร่ำโชคดีนะคะฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ไปอุดหนุนได้นะคะที่ พังแป้งร่ำโชคดีนะคะก็ไลฟ์สดทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไลฟ์สดทุกวันนะคะฝากทุกท่านไปอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้ คุณน้าด้วยนะคะจะได้ มีอาหารให้น้องช้างได้กินนะคะเพราะว่าตอนนี้ตกงานมา นานแล้วนะคะ
นานแล้วเกือบ3 ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่
โควิดรอบแรก
โควิดรอบแรกนะคะ
จนรอบ3รอบ4แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะฝากทุกท่านไปอุดหนุนและเป็นกำลังใจให้น้องช้างแป้งร่ำได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะเพราะว่า
เขียนให้หน่อยสิให้พี่
ผู้ติดตามก็น้อยนะคะผู้ติดตามก็น้อยแล้วก็มีรายได้ทางเดียวก็คือ
เขียนใส่กระดาษมาด้วย
ใส่กระดาษ
การขายผลไม้ออนไลน์
สมุดในถุง
มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะหรือจะ
หรือจะผ่าน
ผ่านมาทางช่องกวยเจียงได้นะคะเรา
เดี๋ยวเราจะขึ้นเลขบัญชีให้นะครับ
ยินดีช่วยเหลือนะคะฝากมาทางช่องเราก็ได้
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทาง นี่แหละครับที่พูดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น
ค่ะ
ขวามือด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขวามือด้านล่าง
ค่ะเดี๋ยวเราจะ ขึ้น
เลขบัญชีขวามือล่างครับผม
ค่ะฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ เอามาสอบถาม ควานกันหน่อย
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะมาจากไหน
มาปลูกหญ้าให้ช้างครับผม
อ๋อเป็นยังไงคะเดือดร้อนไหมคะช่วงนี้
ก็เดือดร้อนครับเดือดร้อนมากเลยครับ
อ๋อ
ไม่มีแปลงหญ้าไว้ให้ช้างครับเพราะช้างตกงานแล้วก็มาอยู่ใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
ก็เลย
แฉะด้วยครับฝนก็ตก
ฝนก็ตกด้วยนะคะนี่
แฉะแล้วก็ หญ้าก็ เพิ่งปลูกครับผม
เพิ่งปลูกนะคะยังไม่พอกิน
ครับ ยังไม่มียังไม่พอกินเลยครับยังไม่สูงเลยครับ
ค่ะ
ก็เลยปลูกเสริมไปเรื่อยครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราไปอยู่ใหม่เนาะ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะคะ
ก็หลายเดือนอยู่ครับ
ค่ะฝากทุกท่านก็ไปเป็นกำลังใจให้ น้องแป้งล่ำแฟมิลี่
ฝากเมตตาด้วยนะครับ
โชคดี
น้องแป้งล่ำโชคดี
เรือ
น้องตกงานมาเป็นปีแล้วนะคะ
แป้ง ลูก
3 ปีแล้วครับ
จะเข้าปีที่3แล้วนะคะแต่ว่าด้วยความรักนะคะควานก็ดูแลอย่างดีนะคะ
ครับพี่สาม
อ้วนท้วนสมบูรณ์
ถึงจะตกงานแต่ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่ให้อดนะคะควานก็ดูแลอย่างดีนะคะก็ฝากทุกท่านเข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องไปอุดหนุนผลไม้ออนไลน์น้องได้นะคะ
ครับผม อ้อนหน่อยครับจะเป็นที่อ้อนหน่อย
ติดควานนะคะ
นะ ชอบปลาขายอกไง
ค่ะ
ชอบปลาขายอก
เข้าไปเป็นกำลังใจกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะปักหมุด ช่องทางช่วยเหลือของน้อง ใน ข้อความของเรานะคะฝากทุกท่านด้วยนะคะ
ชูหน่อยชูแม่แม่หน่อยเร็ว ยกขาหลังชูหน่อยชูหน่อย ยกขาหลัง ยกไปธรรมดาครับยก
เดี๋ยวระวัง
เราเสยด้วย
เดี๋ยวระวังกระเด็นนะครับ
เดี๋ยวฟานกระเด็น
ดูครับ ดูครับ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เร็ว
ชอบหยอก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 
ชอบหยอกแบบ
สาวขี้อ้อน
แรงๆหน่อย
สาวขี้อ้อน
ชอบหยอกแรงๆไงยั่ว
สาวขี้อ้อนเดี๋ยวหงายท้องนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามารับชม
ครับขอบคุณครับ
ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบนะคะวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจสวัสดีค่ะ
เว้ยไหน
สวัสดีค่ะโอ้ติดควานนะคะ
ไอ้นั่นก็ให้เลย